เก็บผักปลัง จะเอาไปแกงส้ม อร่อยนะจ๊ะผักปลังเนี่ย แกงส้มลวกจิ้มน้ำพริกได้หมดเลย แกงอ่อมก็ได้ อย่างแซ่บ เยอะ ไหลมาเยอะแล้วเลยต้องตัด นี่ แกงกับ กระเจี๊ยบอร่อยอร่อยเพราะเขามีเมือกเมือกเหมือนกัน เยอะเลยดูเลย เขาไหลพันมาเนี่ย <laughs> พันมาตรงนี้ ดูสิ ไหลพันมาตรงอ่างน้ำเนี่ย ก้านนี่ปักชำติดง่ายๆเนี่ยอยากให้ปลูก เวลาเขาแก่มีเมล็ดพันธุ์เขาก็จะ โตเร็วมาก นี่ ทยอยตัดออกให้หมด ดูสิ <laughs> เห็นไหม เขาเลื้อยเก่งไง กองไว้นี่ก่อน ดูดิเขาแทรกซ้อนมา ชอนชัยมา เห็นไหมว่าเขาชอน นี่ แต่เยอะเลย เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่นะ เก็บก่อนเด้อ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน แค่นี้นะ